สวัสดีวันอังคารที่ 16 เดือน 12 ปี 2568 นะคะสำหรับคลิปนี้รู้ทันก่อนเทรดก็จะมาตอบคำถามของเพื่อนที่ส่งข้อความมาทางหลังบ้านนะคะ เกี่ยวกับเหรียญ XRP เนาะ ก็ข้อความที่เพื่อนส่งมาก็ถามว่า แม่นมากจริงๆครับ XRP ตอนนี้มาถึง 50 กว่าอย่างที่คุณว่าไว้เลย อยากทราบว่ากรอบราคาจะอยู่ช่วงประมาณไหนและเมื่อไหร่ที่ควรเข้าไปเก็บ จริงๆแล้วอยากจะเรียนรู้ให้มากกว่านี้ เพราะจะได้ตัดสินใจได้เองกับทุกสินทรัพย์ อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเพื่อนท่านนี้มากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เชื่อในการตัดสินใจหรือว่าการดูกราฟของเราเนาะ แต่ทีนี้นะคะเราก็จะขอตอบคำถามแรกของเพื่อนก่อนเนาะว่า กรอบของ XRP ตอนนี้อยู่ที่ไหน ถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ก็น่าจะประมาณวันที่ 29 เดือน 11 เนาะ เราเคยพูดไว้ว่าแนวรับแรกของเขาเนี่ยค่ะที่ของ XRP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 63 เนี่ย แต่ถ้าหากว่ามันหลุดลงมาได้ค่ะเขาก็อยู่ที่ประมาณ 50 50 ต้นๆนี่เนาะ แล้วก็หรือบางทีอาจจะหลุดลงมามากกว่านี้ก็ได้ ถ้าหากว่าเรามองว่าไอ้ตรงด้านซ้ายมือหรือว่าแท่งเขียวเนี่ยค่ะใน time frame week เนาะ จะเห็นว่ามันเป็นแท่งเขียวที่วิ่งขึ้นไปแบบนี้เลย บางคนก็มองว่าเป็น clean traffic มันอาจจะลงได้ลึกกว่าในกรอบตรงนี้ได้ ก็คือต่ำกว่า 50 ตรงนี้ได้นะ 51 52 ตรงนี้ได้ แต่ในกรณีที่เราใส่กรอบตรงนี้ไว้ นั่นก็คือเกิดจากการที่เราอะใช้วิธีการนับคลื่นหรือว่านับ Elliott นั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้ Fibo เข้าช่วย เพราะฉะนั้นอะในส่วนตัวเรามองว่าอะโอกาสที่เขาจะมาถึงที่ประมาณ 51 52 เนี่ยมันเป็นไปได้สูง เพราะอะไร เพราะตอนนี้ถ้าหากว่าเราดูใน time frame week อะค่ะ มันก็ยังเป็นแท่งแดงเนาะ มันยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ คนที่จะเข้าซื้อแล้วหวังว่าจะไปขายที่สูงกว่าที่เป็น high เดิมของเขาเนี่ยค่ะ ถามว่าตอนนี้ควรจะเข้าซื้อหรือยัง ในมุมมองของเราในส่วนตัวของเราเรายังไม่เข้าซื้อนะ โอเคแหละว่าตอนแรกเราแบ่งไม้แรกไว้ตรงที่ 63 แต่ณตอนนี้ค่ะไม้ที่2ของเราเนี่ยเราอาจจะวางไว้ตรงที่กรอบตรงนี้ แต่ถ้าหากว่ามันวิ่งแบบลอยๆแบบนี้ค่ะ ถามว่ามันควรจะเข้าซื้อไหม ในมุมมองของเราเราว่ายังไม่ควรเข้าซื้อนะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้วางเป้าว่าอ่ะเพราะอะไรเราถึงซื้อตรงนี้หรือตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าคนที่ดูแท่งเทียนเป็นจะเห็นว่าใน time frame week ตอนนี้ค่ะ มันยังเป็นแท่งแดงเลย เห็นไหมคะ มันยังเป็นแท่งแดง ถ้าใครดูRSI เป็น ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกเป็นสัญญาณของ overbought เนาะข้างบน แล้วมันมีการ bearish เกิดขึ้น ถ้าจะให้สวยอ่ะ RSI ควรจะลงมาเคลียร์ข้างล่างให้เป็น oversold ไปก่อนนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ลงมาเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่อาจจะต่ำกว่า 50 ตรงนี้ลงมาได้นะคะ ถ้าหากว่าใครนับ Elliott หรือว่านับคลื่น Elliott เป็นจะเห็นว่าในส่วนของ Elliott อ่ะเขาไม่ได้มีแค่ Impulse อย่างเดียวเนาะเขาก็ยังมีในพวกending diagonal อะไรพวกนั้นมาเกี่ยวข้องด้วย เพราะนั้นในคลื่นตรงนี้ถ้าเป็น 4 จริง ถ้ามันลง overlap กับหัว 1 ได้นะคะ ก็หมายความว่าคลื่น 5 ก็น่าจะไปไกลกว่านี้เนาะ แต่ตอนนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณจะเข้าซื้ออะค่ะ เราแนะนำว่าคุณก็ควรจะดูสัญญาณของแท่งเทียนก่อน ถ้าแท่งเทียนเขามีการหยุดแล้ว มีสัญญาณการกลับตัว หรือว่ามีการสร้างฐานใหม่ที่แน่นแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ คุณก็อาจจะเข้าซื้อตอนนั้นก็ได้ แต่ถ้าหากว่าจะให้เข้าซื้อนะตอนนี้ตอนที่แท่งเทียนแดงมันยังวิ่งลงมาแบบนี้ไม่ควรจะทำนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราอะไปเอาหลังเราเนี่ยไปรับมีดที่มันแบบลงมาแบบชันๆแบบนี้ เพราะโอกาสที่มันจะวิ่งลงมาตอนนี้มันก็อาจจะมีสูงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าหากว่าคุณจะเข้ารับนะคะ ก็คือดูในกรอบคุณจะต้องมีเป้าหมายคุณก่อนว่า เป้าหมายที่คุณจะรับเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ในส่วนตัวของเราเนี่ยเรามีกรอบไว้ เพราะอะไร เพราะว่าเรานับว่าตรงเนี้ยมันคือคลื่นที่3 แล้วก็ย่อลงมาเป็นคลื่นที่4 ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ ถ้าหากว่าเราทำแบบนี้เนาะ มีเป้าหมายแล้วก็รอให้เป็นนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยได้ในราคาที่ดี หรือว่าเรียกว่าได้ราคาที่ถูกนั่นเองนะคะ ไม่ติดดอยเนาะ กำไรที่เราจะได้น่ะมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในกรณีที่ว่าอยากเรียนรู้ให้มากขึ้นน่ะ เราสนับสนุนนะ เพราะว่าการอ่านกราฟเป็นนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะดูแค่ในเรื่องของคริปโตอย่างเดียว คุณจะดูเรื่องหุ้นก็ได้ ในทองคำก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่มันมีกราฟพอตออกมาแบบนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะเอาไป อ่านหรือว่าไปใช้ในการลงทุนได้หมดเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเรียนรู้รายละเอียด ยังไงเดี๋ยวเราจะทักกลับไปเป็นการส่วนตัวนะคะ